สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถือเป็นบทพิสูจน์นะคะถึงภาวะความเป็นผู้นำของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือนดูแลกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วก็รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นถึงท่าทีที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันภาคประชาชนจับตาดูความเคลื่อนไหวถึงการที่จะแสดงออกนะคะถึง สถานการณ์นี้เนี่ยนะคะว่าในรัฐบาลนั้นเป็นอย่างไรส่วนทางด้านของทหารเราเห็นความชัดเจนของแม่ทัพภาคที่สองรวมถึงทหารหารที่นะคะทำหน้าที่ในการปกป้องผืนแผ่นดินภาคของประชาชนเห็นโพสต์หนึ่งของอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินที่ท่านเองเนี่ยนะคะติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวหลายคนคงตามมาตั้งแต่เรื่องของปราสาทเขาพระวิหารจนกระทั่งมาเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ประเด็นเรื่องของพลังงานด้วยนะคะ อาจารย์ปานเทพโพสต์ใน Facebook ปานเทพโพพงษ์พันธ์บอกว่าเมื่อรัฐบาลกัมพูชาแสดงตัวเป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยและบูรณภาพแห่งแผ่นดินแห่งดินแดนของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยฝ่ายรัฐบาลนั้นควรจะต้องอาจารย์ก็มีข้อมาให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้มีส่วนร่วมกันเพราะประชาชนคนไทยไม่ว่าจะเป็นผืนแผ่นดินตรงจุดใดก็ตามนะคะก็คือผืนแผ่นดินของไทยที่คนไทยนั้นมีส่วนร่วมนะคะหนึ่งก็คือทำหนังสือทางการทูตประท้วงให้ชัดเจนเพื่อป้องกันกฎหมายปิดปากในอนาคตอย่าให้ซ้ำรอยเหมือนปราสาทพระวิหารในอดีตสองต้องสนับสนุนให้กองทัพรักษาดินแดนเพื่อปกป้อง ประเทศอย่างถึงที่สุดนะคะประการที่สามนะคะก็คือต้องแสดงจุดยืนไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกให้ชัดเจนหนักแน่นสี่ควรตอบโต้ปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาแล้วอาจารย์ปานเทพก็บอกว่าใครเห็นด้วยก็ช่วยกดไลค์และแชร์โพสต์นี้ไปให้มากที่สุดนะคะลงชื่อปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เป็นอีกโพสต์หนึ่งที่ได้รับการแสดงความรู้สึกนะคะกับโพสต์นี้เป็นจำนวนมากรวมถึงข้อความที่แสดงความคิดความเห็นที่เกิดขึ้นด้วย ในขณะที่ทางด้านของฝ่ายค้านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ารัฐบาลเป็นมืออาชีพแล้วหรือยังตั้งคำถามนี้นะคะใส่เครื่องหมายคำถามว่ารัฐบาลเป็นมืออาชีพแล้วหรือยังท่ามกลางความขัดแย้งไทยกัมพูชาถามว่ารัฐบาลแพทองธารทำไมถึงเงียบแล้วก็มองว่าทักษิณนั้นบอกว่าเคลียร์ได้ด้วยสายสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นการราดน้ำมันบนกองไฟและวิธีในการตอบโต้ก็มีหลายอย่างแต่ว่าอย่าให้พี่น้องประชาชนคนไทยถูกย่ำยีเกียรติและศักดิ์ศรีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านระบุว่ารัฐบาลเป็นมืออาชีพแล้วหรือยัง ในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาณัฐพงศ์บอกว่าติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยความกังวลเป็นอย่างยิ่งหลายเดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ยกระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ต้องขอชื่นชมพี่น้องทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุแต่ในขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะรักษาบูรณภาพของดินแดนไทยไว้อย่างเต็มที่ในตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา และคุณณัฐวุฒิก็บอกว่ามั่นใจว่าหากสถานการณ์ยกระดับขึ้นจนกลายเป็นการปะทะด้วยการใช้อาวุธศักยภาพของกองทัพไทยสามารถปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างแน่นอนแต่ไม่มีสงครามใดที่มีการสูญเสียฝั่งเดียวดังนั้นเราจึงไม่ควรสูญเสียเลือดเนื้อชีวิตของทหารและประชาชนคนไทยแม้แต่คนเดียว ในความขัดแย้งที่เรายังสามารถควบคุมป้องกันได้ตั้งแต่แรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทำงานของรัฐบาลไทยผมเห็นว่าแม้จะมีการแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแพทองธารกลับมีท่าทีเงียบเฉยมากเกินไปและดูเหมือนจะประเมินสถานการณ์ต่ำกว่าความเป็นจริง มิหนำซ้ำคุณทักษิณบิดาของนายกรัฐมนตรีกลับสื่อสารในลักษณะว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเพราะใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวในการเคลียร์กับผู้นำกัมพูชา คำพูดของทักษิณชินวัตรเท่ากับราดน้ำมันบนกองไฟเพราะผู้นำกัมพูชาไม่ต้องการมีภาพลักษณ์ว่าเกี้ยเสียกับผู้นำไทยจึงยิ่งแสดงท่าทีเด็ดขาดแข็งกร้าวสอดรับกระแสชาตินิยมกัมพูชาโดยเฉพาะการนำเรื่องขึ้นศาลโลก และที่สำคัญกว่านั้น บูรณภาพของดินแดนเป็นผลประโยชน์สำคัญยิ่งของชาตินายทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขออภัยค่ะและรัฐบาลแพทองธารต้องหยุดวิธีคิดการเอาผลประโยชน์ชาติไปเสี่ยงบนการทูตส่วนบุคคลของทักษิณซึ่งก็ล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่งในกรณีเจรจากำแพงภาษีทรัมป์ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกว่าเชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานมีความเป็นมืออาชีพมากเพียงพอในการแก้ไขปัญหาระดับรัฐต่อรัฐหน่วยงานต่อหน่วยงานบนช่องทางทางการทูตปกติซึ่งจะเชื่อได้ว่าเป็นไปบนพื้นฐานผลประโยชน์ของชาติที่แท้จริงไม่ใช่การเอาผลประโยชน์ต่อรองแลกเปลี่ยนกันในทางลับ เมื่อกัมพูชารุกหนักทางการทหารการทูตมาตรการที่รัฐบาลไทยสามารถตอบโต้ได้มีหลายวิธีเช่นการเรียกทูตกัมพูชามาพูดคุยหรือประท้วงการให้สถานทูตไทยส่งหนังสือประท้วงโดยตรงไปยังรัฐบาลกัมพูชาส่วนมาตรการทางการทหารเช่นการซ้อมรบและการลาดตระเวนทั้งทางบกเรืออากาศเมื่อถูกพาดพิงจากผู้นำกัมพูชาทางการไทยก็ต้องมีการตอบโต้ยิ่งไปกว่านั้นต้องไม่ปล่อยให้พี่น้องประชาชนคนไทยรู้สึกถูกย่ำยีเกียรติยศศักดิ์ศรีซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งลุกลามใหญ่โตขึ้นไปอีก ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกว่าพยายามคิดในแง่ดีว่ารัฐบาลไม่อยากให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลาย จึงเลือกเลือกที่จะเงียบเกินสมควร แต่สิ่งที่ท่านทำกลับได้ผลตรงกันข้าม ยิ่งรัฐบาลเฉื่อยชาต่อปัญหา ยิ่งทำให้เกิดความไม่พอใจสะสมในหมู่ประชาชนคนไทย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมเห็นว่ากองทัพนั้นได้ทำหน้าที่อย่างมืออาชีพและสมดุล คือมีทั้งความอดทนอดกลั้นต่อความยั่วยุ และไม่พร่องในการทำหน้าที่รักษาบูรณภาพของดินแดนดังนั้นเรียกร้องให้รัฐบาลทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพเช่นกัน ไม่ใช่อดทนอดกลั้นและไม่ทำอะไรเลย ในทางตรงกันข้ามรัฐบาลต้องทำงานทั้งทางการทูตและการประสานงานด้านความมั่นคงระหว่างประเทศอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งนี้บานปลายจนนำไปสู่ความสูญเสียของพี่น้องทหาร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชน